สวัสดีครับ My แปดสิบ Bike มาแล้วครับ พบกับ My แปดสิบ Bike Short Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไหล่จักรยานกันครับ เป็นชุดล้อ My แปดสิบ Custom ครับผม เดี๋ยวมาชมกันครับว่าล้อตัวนี้ที่เรามารีวิวมันมีอะไรแจ๋วๆบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับผม ล้อที่เราจะรีวิววันนี้ครับ ล้อ My แปดสิบ Custom แน่นอนชื่อมันบอกแล้วว่า My แปดสิบ ก็คือล้อที่เราสั่งผลิตเองนะครับ อ่า เป็นล้อที่เราสั่งผลิตขึ้นมาเลยเพื่อลูกค้าของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยหลักๆนะครับ อ่า มันก็จะเป็นล้อที่ อ่า มีดุมขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ดุมหน้า เจ็ดสิบสี่ ซึ่งดุมเนี่ยเราจะเลือกได้สองสีและสองไซส์นะครับ จะมีดุมแบบที่เป็นดุมหน้าร้อยหลังหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ดุมหน้า เจ็ดสิบสี่ หลังหนึ่งร้อยสามสิบ ครับผม ก็เลือกใส่กับรถแต่ละแบบนะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่ดาฮอนนะครับ ก็มีหลายรุ่นเลยที่ใส่ล้อตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มีสองสีก็คือดำกับเงินนะ อันนี้เราเลือกล้อสีดำล้วนนะครับ มาให้ดูก่อนนะครับ ล้อที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะมีขอบ อ่า มีตาไก่นะครับ แบบนี้นะครับ ที่เราเลือกล้อที่มีตาไก่เนี่ยเพราะเราชอบความเรโทรของมันนะครับ คือยุคสมัยที่ผมแบบเป็นวัยรุ่นเนี่ย ผมก็ชอบล้อที่มีตาไก่แต่ตอนนั้นราคามันค่อนข้างสูง แต่ตอนนี้ราคามันไม่ได้สูงแล้ว เราก็เลยเลือกเป็นแบบมีตาไก่มา ซึ่งมันดูดีกว่านะครับ ล้อชุดนี้นะครับก็จะเป็นฮาร์ดแวร์ของไต้หวันนะครับ ลวดไต้หวันเส้นโตนะครับ มันก็จะแข็งแรงนะครับ อ่าจำนวนลวดเนี่ยนะครับ ก็เป็นจำนวนลวด ยี่สิบแปดคูณยี่สิบแปด ก็คือหน้า ยี่สิบแปด ซี่หลัง ยี่สิบแปด ซี่นะครับ ล้อตัวนี้เราเน้นความทนทานนะครับ ล้อที่จะมารีวิวนี้ก็คือขนาด ยี่สิบ กับ สี่ศูนย์หก นะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถจะเลือกขนาดได้นะครับ มีหลายขนาด ไม่ว่าจะเป็นขนาด สิบหก สามศูนย์ห้า สิบหก สามสี่เก้า นะครับ สิบแปด นะครับ สามห้าห้า แล้วก็ ยี่สิบ สี่ศูนย์หก หรือ สี่ห้าหนึ่ง ก็เลือกขึ้นได้หมดเลยนะครับ ล้อที่เราขายอาจจะเป็นล้อ สี่ศูนย์หก กับ สามศูนย์ห้า ส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงโม่กันนะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่า มันจะเป็นโม่แบบ standard นะ ไม่ได้เป็นโม่แต่งที่แบบเสียงดังลั่นนะครับ เราเน้นความทนแล้วก็เน้นความเรียบง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันครับอ่ะ เสียงของโม่ก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำหนักของล้อเนี่ย จริงๆต้องบอกเลยว่าไม่เคยชั่ง เดี๋ยวลองชั่งให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ชั่งเรามาแล้วนะครับ โอเค ล้อหลังน้ำหนักอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ กรัมครับ อ่า ล้อหน้านะครับ หกร้อยหกสิบ นะครับ ก็แปดร้อยเก้าสิบกับหกร้อยหกสิบมันก็อ่าแปดบวกหกก็สิบสี่ สิบห้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกว่า ก็ประมาณโลครึ่งนะครับอ่ะ หนึ่งจุดห้าห้า กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักนี้ยังไม่รวมแกนปลดนะครับ แกนปลดเราก็จะมีให้นะครับ ก็คือถ้าดุมสีดำก็แกนสีดำนะครับ ดุมสีเงินก็เป็นอ่าแกนสีเงินนะครับ อ่าต้องบอกเลยว่าล้อตัวนี้เนี่ยร้านเราเนี่ย ก็เรียกได้ว่าการรับดีมากนะครับ เพราะว่าเป็นล้อที่ทนทานนะครับ ที่สำคัญก็คือฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ย ก็เป็นของไต้หวันนะครับ ให้แนะนำเลยที่เราชอบมากเลยคือหัวซี่โรยเขานะครับ ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ อ่าหัวเขาจะมีความเรียบร้อยมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบล้อเนี่ยก็งานก็ดีนะของยี่ห้อเวนแมนนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะส่งมอบเนี่ยเราจะมีการขัดลบคมให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ เป็นลูกค้าเราอยู่แล้วเนี่ยเนาะ ล้อซีรีส์หลังเนี่ยเราจะใช้วิธีการอ่าปิดรูที่ขอบล้อด้วยจุกพลาสติก แล้วก็เอาเทป ยางพันหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อ่ายางในอ่ะมันตกเข้ามาในหลุมของตัวนี้ตอนที่เทปรองล้อมันยืด เพราะว่าพอเป็นจุกพลาสติกแล้วเนี่ยมันก็แทบจะไม่ยุบได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าปิดความเสี่ยงที่ยางแตกในได้อีกหนึ่งความเสี่ยง และยังช่วยให้คุณสามารถที่จะสูบลมยางได้ง่ายขึ้น เพราะว่าด้านในเนี่ยมันบาง super slim นะคุณใส่ยางที่มันสูบไม่ยากเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราเจอบางทีเนี่ยใส่เทปรองล้อหนานะมันสูบไม่ค่อยขึ้นขอบกันหมด แต่พอเราใช้เป็นแบบจุกอุดและใส่เทปยางบางเนี่ยรับรองครับสูบขึ้นทุกตัวชวาเบ้ว่าโหดๆก็สูบขึ้นแบบชิวๆ easy easy เลยครับผมโอเค ทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะอยากทราบราคาครับว่าเอ้ราคาล้อชุดเด็ดชุดที่เฮียนำเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะครับ ก็บอกเลยว่าราคาชุดนี้น่ารักมากเพราะว่าคู่หนึ่งเนี่ยเราเซ็ตไว้แค่ สามพันห้าร้อย เองครับผม เดี๋ยวให้ดูสีเงินด้วยนะครับอ่า ก็ ใครที่ติดตามนะครับวิดีโอของ My แปดสิบ Bike อยู่เสมอๆนะครับ ก็ น่าจะเห็นรถที่เราส่งมอบความสุขไปหลายๆคันใช้ล้อตัวนี้นะครับอันนี้เป็นสีเงินล้วนนะครับอ่า ก็เรียกได้ว่างานอย่างเนียนเลยนะครับ ในซีรีส์หลังล้อสีเงินเนี่ยตรงสติกเกอร์โลโก้จะเป็นสีขาวแบบนี้ครับ มันจะดู clean เข้าไปอีกครับผมไม่มีสีแบบมารบกวนจิตใจให้เห็นรำคาญใจนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าล้อ My แปดสิบ Custom เนี่ยของเขาดีจริงๆ ทนจริงๆครับ ราคาก็น่ารักมากนะครับ ไม่ต้องกำเงินหมื่นเงินแสนนะผม หลักพันครับ สามพันห้าร้อย ใช้ได้ดีจบนะครับ บอกเลยนะครับอ้อลืมบอกสุดท้ายนะครับ มันใส่ได้แค่ สิบ speed นะ โดยล้อ สิบเอ็ด speed ก็กำลังดีลกับทางผู้ผลิตที่อยู่นะครับ อยากให้มี สิบเอ็ด speed เหมือนกันก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ตอนนี้มี สิบ speed ครับผม ก็ใส่ได้ได้แปด เก้าสิบ speed ครับผม สามพันห้าร้อย เท่านั้นครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ